นะคะ
ค่ะผู้แสดงนะคะคือเด็กหญิงบุญญพัฒน์หามนตรี เด็กหญิงชยานินเกิดบรรจบ เด็กหญิงมุกดารินบุญรอด เด็กหญิงมนทิตาจิรกุล เด็กหญิงคุณัญญากรัดหนิม เด็กหญิงกันวราคุ้มวง เด็กหญิงพานิดารุ่งแสง เด็กหญิงกัญญพักรักษาเจริญนะคะก็เป็นตัวแทนของน้องปฐมวัยค่ะ
ใช่แล้วค่ะอำนวยการแสดงโดยท่านผอ.บุญเรียมจันทวรนันท์วรนันทวิทย์ ท่านรองสายฝนสุขจิต ท่านรองธวัชชัยเอ็มประโคน ฝึกซ้อมโดย
คุณครูอภัสราประชาโรจน์คุณครูหทัยรัตน์โกจินอกนะคะและก็ทีมของครูปฐมวัยด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะน้องๆนะคะได้ ทำเพื่อคุณครูรัตนาของเรานะคะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักแสดงของเราด้วยค่ะ
ใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คุณครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สดใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก แล้วจึงมีดาวดาวฟ้าดวงแต่ละดวงได้แจ้งกระจ่าง ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้ กน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้องก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากล่าวแทบท้อง ร้อยดอกเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้องก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆ เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงของเรานะคะตัวน้อยๆ แต่ความสามารถสุดยอดเลย